สวัสดีครับ ช่องนงดอนเมืองชาแนลพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมตลาด เปิดใหม่ ตลาดปลาน้ำจืดนะครับผมพวกปลาดุกปลาไหล ทุกอย่างพวกเขาให้ย้ายมาอยู่นี่หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพา เอฟ ซี ไป ไปชมกันเนาะว่าสวยงามขนาดไหนไอลังการขนาดไหนตลาดเปิดใหม่ สงสัยจะสะอาดกันน่าดูแล้วเนาะพี่น้อง ไปกันเลยครับ ไปแล้วครับ จะเป็นโซนๆของเขา ส่วนด้านนี้ก็เป็นร้าน ค้าเนื้อสัตว์นะครับ เรายังไม่รู้ว่า จุดที่เราไปซื้อร้านประจำเราอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดรถก่อน จอดมอเตอร์ไซค์ จอดได้หรือเปล่า ออกทางนี้ดีกว่า จอดรถ หาที่จอดรถก่อน มันไม่มีที่จอดอะสิ โอเคน่าจะจอดได้จอดได้นะ จอดไปจอดได้จอดได้ โอ้ย หมดไหลแล้ว ไง โอ้ใหญ่อลังการพี่น้อง ใหญ่มาก ตลาดไทย ปลาน้ำจืดย้ายมาจาก ที่ริมคลองฝั่งโน้นเขามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า ร้านปลาไหลอยู่ตรงไหน ไปกันเลยครับ ยังหาไม่เจอ ใหญ่มาก โอ้โห โอ้อลังการจริงๆเนาะ ร้านปลาไหลอยู่ตรงไหนเนาะ ดีกว่า เฮ้ยร้านปลาไหลอยู่ไหนวะ ร้านปลาไหลอ่ะ
อะไรอะไร อะไรพ่อครับ
เออ ร้านยายสาครอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ
เลี้ยวตรงไป
เดินตรงไปนะ
แล้วก็เลี้ยวนี่
เออโอ้หายากมากเลย
ข้างหน้าเลย
เหรออยู่ฝั่งโน้นนะ
ครับ
โอเค
เนี่ย
เราอยู่นี่
ถ่ายคลิป
นะอยู่นี่โอ้ปลานิลเนี่ยนะ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
พี่เดินเดินเดินรีวิวเลย
ไปหาปลาไหลก่อน โอเค นี่นะ อือหือปลาทับทิม สวยงามมากเลย โอ้โอ้ โอ้สดสดเลย แผงเขาก็สวยด้วยแผงเดี๋ยวแผงเขาสวย แผงเขาสวยมากเลย นี่ปลาทับทิมเพื่อน ยอดมากเลยปลาทับทิมโลเก้าสิบแปดบาท โอ้ ใหญ่ๆมากเลยพี่น้อง หาร้านยายสาครไม่เจอ ร้านปลาปล่อยอยู่ตรงไหน พิยาฟาร์ม พิยาฟาร์ม สาครน่าจะอยู่ประมาณนี้ โอ้ ไม่เจอวะ อุ้ยอลังการจริงๆเนาะพี่น้อง เอามาสะอาดดีด้วยเนาะสะอาด แถวนี้บอกวะ ไหน เจ๊รำพึง เอ้ไหนร้านยายสาครตรงไหนวะ ร้านยายสาครอ่ะ
ยาสกร
สาคร ปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลอยู่โน่นน่ะ
อ้าว แล้วก็ว่าอยู่นี่วะ ร้านปลาไหลนะ พวกปลาปล่อยตัวเล็กๆอ่ะ โอ้กุ้งกุ้ง โอ้ดูน้องตัวใหญ่
ไม่ครับ
โอ้โห
แปดอะ
ร้าน รู้จักร้านยายสาครไหม
อะไรนะ
ร้านยายสาครขายปลาไหลอ่ะ เอออยู่ตรงไหนวะ ไม่มีป้ายกับเขาบ่อยวะ กบ ธงชัยวาด อ้าวไม่ร้าน ร้านยายสา สาครน่ะ
เดี๋ยวพอลูกติดกับเรือเสือสีแดงนู่นไง
จะมาเอาปลาไหล
นู่นไงติดติดติดกับเสือสีแดง
เลยนู่นน่ะ
ไม่ใช่เสือสีเหลืองติดกับเสือสีเหลือง
เหรอ โอ้เรื่องไปหมด โอ้ อ๋อร้านกบ
หางเข้า
เออ
ร้านปลาบู
ไอ้กบเราอยู่นี่นะ เออร้านกบกบเรากบเราอยู่นี่โอเคโอเคกบ หอย โอ้ ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ ต้องตลาดไทเท่านั้นพี่น้อง ฝากเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชาวโลก ได้รู้ว่า
เย้
<laughs> หาทำไมมันก็จอกได้หาไม่ไม่เจอเลย โอ้โห
อ่าไม่เจอเลยเหรอ
เจอแล้วตอนนี้อยู่ตรงนี้ อาเซียไม่มาเหรอ
มาจะออกไปเอานี่แล้ว เอาปลาหมอ
โอ้ ตอนนี้เราเจอแล้ว ร้าน
ยายไปเข้าห้อง
เจสาคร ตลาดไทยนะครับผม
เอาจะน้ำไป
ร้านปลาปล่อย
น้ำเปรี้ยวดีเลยขึ้นมา
ฮะอะไร
ปลาจะน้ำ
เนี่ยเหรอ
เออ
ปลาอะไร
ปลาจะน้ำ
อ้าวแล้วปลา
เมินปลาไหลนาเราเนี่ยแหละ
ตัวเล็กๆเมื่อวานไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
เมื่อวาน
เอากิโลเอากิโลเดี๋ยวแบ่งให้
เมื่อวานตัวน้อยอันนี้มันจะทนเปล่าวะ
โอ้โห เมินโดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ปานาสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออเอาดูคัดตัวเล็กหน่อยดิ เอาสามโลพอมั้ง
กิโล
โอเคโอ้อยู่ตรงนี้เองเฮ้ยเดินผ่านตรงนี้ ถามไปคนนั้นว่าไม่รู้จัก ฮะ ว่าไม่รู้จักยายสาคร
ใช่โอ้แต่ทำลานทะเลเขาจะรู้ไง
เหรอ
ลานปาเช่ดิ
นั่นน่ะ ชอเจริญทรัพย์อ่ะ เออ เอาสามโลพอ ปลาหมอ ลูกปลาหมอเนี่ย ร้านปลาปล่อยต้องมาที่ร้านยายสาคร ปลาปล่อยตลาดไทย มีขายเยอะแยะแต่ตอนนี้ปลามันก็คงจะขาดตลาด เพราะเขาไม่ส่งให้พวกปลาเล็ก ปกติเราจะใช้ปลาเล็กๆไม่มีเพื่อน ต้องการพวก มีหอยแกะแล้วก็มีหอยแกะ อันนี้หอยขม หอยขมแกะแล้วครับผม ตอนนี้ยังไม่ลงของเยอะเท่าไหร่ อ๋อกบ กบก็มีเพื่อนกบ ขาย จะย้ายกันหมดแล้ว เออเรามันต้องอ้อมไปทางนี้ก็เข้าพอดีเลย ไป โอเครู้เรื่อง ผมก็ตกอีกเพื่อน ย้ายกันหมดแล้ววุ่นวายกันน่าดูเลย คนก็สู้ได้คนก็สู้ไม่ได้ เนี่ยตลาดใหญ่เนี่ยเขาจะย้ายแล้วเนี่ย เขาเตรียมย้ายแล้ว ไก่ก็ไม่ให้ขายต้องไปขายที่นู่น ตลาดใหม่ เปิดใหม่หมดย้าย ทั้งผักทั้งอะไรย้ายหมดเลยโอ้ น้ำท่วมไปแล้ว ท่วมน้ำท่วม พาเพื่อนๆไปที่ตลาดเปิดใหม่